สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ji Jiraphat Channel วันนี้นะครับเราจะไปที่ประเทศอังกฤษครับ
ครับ
แต่ไม่ใช่อังกฤษที่ไหนนะเป็นอังกฤษที่เชียงใหม่นะครับซึ่งอังกฤษที่เนี่ยตั้งอยู่ที่อำเภอ อะไรนะ
สะเมิง
สะเมิงนะครับอยู่ที่อำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่นะครับประเด็นก็คือผมอะไปเจอรีวิวว่าที่เชียงใหม่เนี่ยมันมีร้านกาแฟไม่ใช่ร้านกาแฟสิเป็นโรงแรมใช่ไหมที่มีวิวเหมือนประเทศอังกฤษเลยนะครับแบบเมืองนอกเลยบรรยากาศก็เหมือนอยู่ที่เมืองนอกเลยทั้งตัวตึกตัวอะไรเนี่ยก่อนหน้านี้เป็นวันหยุดยาวใช่ไหมผมว่าจะไปนะแต่ก็น่าจะพอนึกภาพกันออกใช่ไหมอันนี้ก็หลังวันหยุดยาวนะครับเพราะน่าจะไม่มีคนแน่นละอันนี้ก็พาน้องๆมาด้วยนะครับ
มันเป็นโรงแรมครับ อะไร
โอเคไปเลยดีกว่า นู่นนี่ไงตึกขาวๆตอนนี้เรามาใกล้จะถึงแล้วนะครับสังเกตทางเข้านะจะมีป้ายโรงเรียนนานาชาติแล้วก็ขับตรงไปเรื่อยๆนะโรงแรมเนี่ยจะอยู่ที่ซ้ายมือก็ขับตรงไปเรื่อยๆนะมันจะอยู่ซ้ายมือนะครับดีนะเมื่อกี้ตอนขับมาฝนตกมาถึงนี่หยุดเรียบร้อยละอ๋อผมนึกว่าคนน้อย คนเยอะมากครับอันนี้ก็หลังวันหยุดยาวนะครับเพราะน่าจะไม่มีคนแน่นละ ตอนนี้ก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็มาอยู่ด้านในแล้วนะครับที่ Hillsborough นะที่นี่ที่จริงมันเป็นโรงแรมนะครับที่ตกแต่งเหมือนบ้านสไตล์อังกฤษนะครับอย่างที่เห็นด้านหลังนี่แหละเป็นโรงแรมแบบกลางภูเขานะกลางป่าเลยก็คือกลางธรรมชาติเลยนะครับที่นี่มีสระว่ายน้ำด้วยนะแล้วก็จะมีวิวที่แบบสวยมากๆก็นอกจากสระว่ายน้ำก็จะมีมุมถ่ายรูปที่เยอะมากๆเลยนะเช่นมุมเนี้ยที่เขาไปกันนะระหว่างนี้เดี๋ยวผมจะพาดูบรรยากาศภายในโรงแรมแล้วก็ที่สำคัญที่นี่มีคาเฟ่ด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า เดี๋ยวค่อยเอา นี่ก็จะเป็นคาเฟ่นะ ก็ตอนนี้ผมก็อยู่ด้านในคาเฟ่แล้วนะครับ ก็ก่อนที่จะไปลุยข้างนอกนะจะไปถ่ายรูปข้างนอกมาแวะเติมพลังนิดหน่อยลาเต้อาร์ต
สวัสดีครับผม Ji Jiraphat
ก็เสียดายนะแบบตอนนี้บรรยากาศมันไม่ค่อยดีนะแบบแดดไม่ค่อยมีเพราะฝนกำลังจะตกนะครับ ดีนะเมื่อกี้ตอนขับมาฝนตกมาถึงนี่หยุดเรียบร้อยละ
สวยดีครับ วิวสวยมาก อยากแนะนำให้ทุกคนได้ลองมาดูครับ
หมายถึงวิวหรืออะไรที่สวย
หมายถึง
<laughs>
บรรยากาศที่นี่ก็โอเคค่ะดูแบบธรรมชาติสถานที่ทุกอย่างโอเคหมดค่ะ perfect หมดเลย
วันนี้ปัญหาตอนนี้ก็คือฝนมันตกนะครับ มันเปียกมากเลย ตอนแรกผมจะไปถ่ายตรงที่ต้นสนที่เขาชอบไปถ่ายนั่นแหละ แต่ดูทรงแล้วน่าจะไม่ได้อยู่ถ่ายนะไม่งั้นคงเปียกหมดเลย อาจจะไม่ได้ไปถ่ายแล้วนะครับ แต่ผมจะลาไปด้วยภาพบรรยากาศแล้วกัน เดี๋ยวผมจะวิ่งไปเก็บบรรยากาศให้ ไป <laughs> ก่อนที่จะเปียกไปเยอะกว่านี้ ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่นี่นะกลางสายฝนเลย ตรงนี้นะครับเป็นมุมที่เขาชอบมาถ่ายรูปกันนะ คลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้อยู่ถ่ายรูปให้นะครับ ตอนนี้กล้องมันเปียกหมดแล้ว เดี๋ยวผมจะเก็บภาพบรรยากาศไปฝากทุกคนแทนแล้วกัน คือตอนนี้เปียกทั้งหัวเปียกทั้งตัวเปียกทั้งกล้องนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ผม Ji Jiraphat บ๊ายบาย